นะโมตัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะมะอะอุขอให้พยันอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุผม YouTube ช่องบารมีนักบุญพเนจร ก็เดินทางร่อนเร่พเนจรมาตามอัตยภาพ ก็คลิปคลิปนี้ก็จะเล่าเรื่องราวต่อจาก เมื่อวานก็คือคลิปโควิด สิบเก้า อ่าโควิด สิบเก้า ไวรัสล้างโลกหรือไวรัสที่กำลังเป็นข่าวไวรัสอันตรายที่ติดเชื้ออยู่ในประเทศไทยตอนนี้ผู้ติดเชื้ออยู่ในประเทศไทยก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวน สี่ร้อยสิบเอ็ด คนแล้วนะครับ ก็ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเชื้อนี่มันกระจายจากไอตัวสนามมวย อ่าแล้วก็ผับในทองหล่ออะไรประมาณนี้ก็ไปกระจายแล้วก็ผู้ที่ไปประเทศสุ่มเสี่ยงมาก็ได้ไปกระจายทั่วทุกทิศสารทิศ ในประเทศไทยอ่าก็มีความสุขสนุกสนานสำหรับไอตัวโควิด ที่มันได้ล่อนเล่พเนจรแล้วก็ได้ไปกระจายเชื้อให้กับผู้คนมากมายสนุกสนานเลยแหละ อ่ะทีนี้คลิปคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเล่าข่าวต่อก็คือว่า มีรายการรายการหนึ่งได้เอานายแพทย์มาออก ว่าตอนนี้มันจะมี ยาที่พอจะช่วยยับยั้งให้เชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งเก้าเนี่ย อ่อนแอลงไป อ่อนแอลงไปแล้วก็ ร่างกายก็จะใช้ภูมิต้านทานเนี่ยฆ่าตัวเชื้อไวรัสนั่นเองเขมือบเชื้อไวรัสนั้นนะครับ ทางแพทย์ได้ได้เล่ามาว่าก็คือ ยาตัวนี้ก็จะเป็นยาไอ มันจะมีอยู่สามตัวครับ อ่า ก็ยาที่ใช้ก็จะมี อ่ามิลลิแกนนะครับผม แล้วก็ ยาที่ใช้มันก็จะมีทั้งหมดสามตัว ก็ทางการแพทย์บอกว่ายานี้ ถ้าผู้ติดเชื้อ ถ้าผู้ติดเชื้อที่ไม่รุนแรง ก็ใช้ยาแก้ไข้ อย่างยาพาราเซตามอลก็ เอาอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ก็คือมีเชื้อไม่รุนแรง คือมีเชื้อน้อยอะไรประมาณนี้ อ่ามีเชื้อน้อย ก็ใช้ยาแก้ไข้แล้วก็ยาแก้หวัดแก้อักเสบ ก็สามารถสู้กับเชื้อโควิด สิบเก้า ตัวนี้ได้ แต่ทีนี้ ผู้ที่ติดเชื้อที่มีอาการ อาการค่อนข้างหนักหรือเชื้อมันลงปอดไปแล้ว ก็คือมีไข้สูงและมีอาการไออย่างเงี้ย ก็ต้องใช้ยาต้องใช้ยาสามตัวนี้ ใช้ยาสามตัวนี้ แต่คืออจากยายาสามตัวนี้ก็ ในประเทศไทยเราก็ ตอนนี้ที่สั่งเข้ามาก็มี สี่หมื่น เม็ด อ่าแล้วก็จะนำเข้ามาอีก หนึ่งแสน เม็ดอ่าคนไทยก็พึง พึงดีใจไว้อ่าคนให้คนไทยดีใจไว้ แล้วก็ ตัวยาเนี้ยก็คือ มันเป็นลิขสิทธิ์ ของประเทศญี่ปุ่นที่เขาได้ผลิตไว้เราก็ไม่สามารถมาก๊อปปี้อะไรได้อ่า คือจากจากไทม์ไลน์ของ ของตัว ตัวที่ ใช้ คือคนคนที่จำเป็นต้องใช้ยาก็คือผู้ป่วยหนักอ่าที่เชื้อเข้าไปลงอยู่ในปอดแล้วมีอาการไข้สูง อ่ามีอาการไข้สูง แล้วก็เป็นหวัดอะไรประมาณเนี้ย คือถ้าอาการที่ว่าถึงโคม่าหรืออะไรต่างๆก็จะใช้ยานี้เข้าไปช่วยต้านไวรัสต้านไวรัสที่ลงไปที่ปอดนะครับ อ่า ก็ทางการแพทย์บอกว่า ผู้ป่วยที่ มีเชื้อเล็กน้อยก็ไม่ต้องตกใจก็ใช้ยาพาราแล้วก็ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ยาแก้ไข้อะไรประมาณนี้กินบังคับมันไว้อ่าแล้วถ้าเชื้อน้อยคือมันไม่มีเชื้อมากแล้วมันมันก็ไม่ได้ลงไปที่ปอด กับทุกรายที่ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สิบเก้า เนี่ย อ่ามันมันก็ไม่ได้ลงไปที่ปอดทุกคน แต่มันจะเลือกว่าคนที่มีโรคประจำตัวอย่างเบาหวานความดันหรือโรคหัวใจโรคไตโรคอะไรต่างๆที่มันเป็นสภาวะที่สามารถติดเชื้อได้ง่ายอ่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันก็อาศัยร่างกายอ่อนแอที่ได้ลงไปที่ปอดอะไรประมาณนี้อ่า แล้วก็นายแพทย์บอกว่าก็โชคดีบ้านเรามีตัวยาตัวนี้ สี่หมื่น เม็ดเราเผอิญสั่งเข้ามาอ่า แล้วก็น่าจะเพียงพอกับผู้ป่วยเพราะว่าผู้ป่วยคนหนึ่งใช้ยาเจ็ดสิบเม็ด ก็น่าจะพอกับผู้ป่วยประมาณหกร้อยคน แต่ตอนนี้ก็ติดเชื้อไปแล้วอ่าสี่ร้อยสิบเอ็ดคน อ่าก็ไม่แน่ใจว่า จากยานี้อ่าจะเพียงพอกับผู้ป่วยที่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าอ่าแต่ทีนี้ ตัวยาตัวนี้ก็จะมีอ่า อาวิแกนนะครับผมแล้วก็ ปาริ ฟิลาเวียอ่า อ่าสองตัวนี้ก็คือเป็นยานอกอ่ายาสั่งมาจากนอกแล้วก็ อ่ามีลิขสิทธิ์ผลิตอ่าเขามีลิขสิทธิ์ผลิต อ่ายาสองตัวนี้คือคือ อ่ายารักษาไข้หวัดใหญ่อ่า ก็ ทางการแพทย์ได้เอาไปทดลองอยู่แล้วสามารถต้านไว้ได้อ่าก็คือใช้หลายตัวรวมกันนะครับไม่ใช่แค่ใช้แค่สองตัวนี้ มันมีสามสี่ตัวอ่า สี่ห้าตัวนี่แหละรวมกันไปอ่าก็สามารถต้านไวรัสโควิด สิบเก้า หนึ่งเก้าให้มันเข้าไป กินที่ปอดไม่ได้ แล้วก็ให้ตัวมันอ่อนแอลงแล้วก็ร่างกายจะใช้ภูมิต้านทานนี่เขมือบมันเอง อ่าจะกินมันเอง แล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่แพทย์ก็มาใช้ก็คือยารักษามาลาเรีย ที่ทางแพทย์บอกมา ก็คือเป็นคลอโรฟิลอ่าคลอโรฟิล อ่าตัวนี้เป็นยารักษามาลาเรียก็มีมาตั้งนานแล้วเป็นยาดั้งเดิม ก็สาสามารถรักษาไข้มาลาเรียได้แต่ก็ใช้ได้ก็คือต้องตามแพทย์สั่งอ่าต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์แต่คนที่รู้ว่ามันรักษาได้ไปซื้อมาใช้เนี่ยหมอบอกว่าไม่ควรจะทำเพราะว่ายานี้มันเป็นยาควบคุมอ่ามันรักษาบางอาการแล้วมันมีผลข้างเคียงอ่าบางคนอาจจะว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วยาตัวนี้มาใช้อ่ะตัวนี้ยามันเป็นยารักษามาลาเรียอ่าเป็นไข้มาลาเรียรักษาได้ อ่าแต่ก็มันอาจอาจจะมารวมกันกับอ่าอาวิแกนแล้วก็ อ่า ฟาริฟิลาเวีย แล้วก็รวมกับคลอโรฟินนี่แหละอ่า ก็จะสามารถต้านโควิดได้แล้วก็มียาอีกหลายตัว อ่าอย่างคุณแมทธิวดีนเองเนี่ย จากไทม์ไลน์จากข่าวก็เขาไม่ได้มีอาการหนัก หมออาจจะไม่ได้จ่ายยา สามสี่ ตัวนี้ให้เขาไป